ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมกับมิกอีกแล้วเนาะ SAOIF นั่นเองเนาะก็อยู่กับการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ สิบสี่ เนาะเดือนธันวาคมนะครับว่าส่วนของวันนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ส่วนของสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือจะมีส่วนของ dungeon มาใหม่ด้วยเนาะแล้วก็มีเรื่องต่างๆนะครับอีกมากมายเลยเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนของเรื่องแรกกันเลยดีกว่าเนาะก็ส่วนของเรื่องแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของเรื่อง dungeon วันคริสต์มาสนั่นเองเนาะของปีนี้นะครับส่วนของ dungeon วันคริสต์มาสของปีนี้เนี่ยก็จะน่าจะอยู่ตรงที่เขามุงมุมกันเยอะอยู่นะเออนะครับน่าจะอยู่ตรงนู้นเนาะนะครับก็เป็น dungeon วันคริสต์มาสนะครับของปีนี้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะก็กดป้ายดูเลยนะครับก็ส่วนของ dungeon คริสต์มาสนะครับของปีนี้เนี่ยก็จะแจกเป็นส่วนของเพชรนะครับก็เป็นเพชร หนึ่งพัน เพชรเนาะแล้วก็ส่วนของ skill ของพี่คายนะครับ skill ของพี่คายอันนี้เนี่ยก็จะเป็น skill สล็อตปั๊บนั่นเองนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็เป็นการเพิ่มอะไรต่างๆ นานามากมายนั่นแหละนะครับนะท่านผู้ชม แล้วก็มีส่วนของการเพิ่ม defense ให้กับเราด้วยเนาะนะครับนะอ่ะอันนี้คือส่วนของ skill ฟรีนะครับของพี่คายนั่นเองเนาะอ่ะก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะ แล้วก็มีส่วนของอีโมจิของน้องยุยด้วยนะครับนะก็อย่าลืมไปทำกันด้วยเนาะนะครับผมก็ส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนของ dungeon วันคริสต์มาสนะครับของปีนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะมาสู่ส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนแล้วเนาะส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับของ dungeon วันคริสต์มาสของปีนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของ skill ของพี่คายเนาะมีอีโมจินะครับของน้องยุ้ยเนาะแล้วก็ของรีฟาจังนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนของของใช้ในเกมต่างๆ นานามากมายเลยเนาะนะครับอืออ่ะก็เดี๋ยวจะเลือกเฮ้ยมีส่วนของอันนี้ให้เราแลกด้วยนะครับนะส่วนของอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของหินข้ามขีดจำกัด level skill นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมได้แค่ห้าอันหนึ่งเหรอ น้อยเกินไปไหมบันไดนะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ของใช้ต่างๆ นานามากมายเลยเนาะนะครับอ่ะก็จะมีส่วนของไอ้นี้ด้วยนะครับ มีหินตีบวกเนาะอ่ะโอเคครบเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นนะครับ แล้วก็มาแลกส่วนของของแรกนะครับ ในร้านค้านี้ด้วยเนาะนะครับผมก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของนี่เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้สังเกตนะครับ ก็กิลแห่งกิลนะครับ รอบที่ สามสิบ นะครับ ก็ได้ทำการเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ใครที่มีกิลท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับนะ อ่ะโอเค อันนี้คือส่วนของกิลแห่งกิลนะครับ เราเข้ามาสู่ส่วนของกาชาแล้วนะครับ ส่วนของกาชานะครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยก็คือจะมีแค่ตู้นี้เนาะที่เป็นตู้ใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตู้ธีมแนววันคริสต์มาสเนาะ แต่ว่าผมขออธิบายครับส่วนของตู้นี้ก่อนเนาะว่าตู้นี้เนี่ยมันคือตู้อะไรครับ ส่วนของตู้นี้เนี่ยก็คือจะเป็นตู้กาชาการันตีนะครับที่สามารถเปิดได้แค่รอบเดียวเนาะ ตู้นี้เนี่ยมันจะเป็นตู้ที่ทำให้ทุกคนนะครับสามารถเปิดได้เนาะ แต่เปิดได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะ ของตู้นี้เนี่ยก็ จะมี skill ตามนี้เลยนะครับนะก็เป็น skill ที่อ่าเรียกว่าเป็น skill ยังไงเดียเป็น skill ตอนเปิดเกมอะเออนะครับผมขอพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะครับก็ใครที่จะมาเปิดก็มาเปิดได้นะแถมใช้เพชรแค่ สองร้อยห้าสิบ เม็ดเองนะครับแต่เปิดได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะครับส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะอยู่ถึง อยู่ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เดือนธันวาคมนะครับ ปีนี้เนาะ ตอนเวลาประมาณ สามทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะ ส่วนของต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วนะครับ ตู้ใหม่นี้นะครับก็คือจะเป็นตู้ธีมแนววันคริสต์มาสนั่นเองเนาะของปีนี้นั่นเองนะครับส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่ ห้า step นั่นเองนะครับนะก็จะเป็นตู้วันคริสต์มาสนั่นเองเนาะส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ skill ด้วยกันนะครับ ก็คือจะมี slot buff นะครับ rapier ค้อนแล้วก็มิซันนั่นเองเนาะนะครับผมอ่ะโอเคส่วนของระยะเวลาของตู้นี้เนี่ยก็คือจะมาวันนี้เนาะนะครับถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือนธันวาคมเนาะตอนเวลาประมาณบ่ายสองนะครับห้าสิบเก้า นาทีนั่นเองเนาะนะครับก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ skill แต่ละ skill กันดีกว่านะว่า skill แต่ละ skill เนี่ย skill ทำอะไรได้บ้างนะครับนะอ่ะโอเคเรามาเริ่มที่ skill แรกกันเลยดีกว่าเนาะส่วนของ skill แรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็น skill ของอาซึนะนั่นเองนะครับ skill อาซึนะเนี่ยก็คือจะเป็น rapier ธาตุมืดนะครับเป็น skill เร่งความเร็วนั่นเองเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างครับก็สร้างความเสียหายถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สอง ครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff เพิ่ม crit rate และลดค่าความเสียหายให้กับตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ที่มีอยู่เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เมื่อถูกโจมตีผลของ buff เนี้ยจะหายไปนะครับแล้วก็ buff ขั้น สอง เมื่อกดปุ่มสวิตช์แล้วโจมตีโดนศัตรูจะเพิ่ม crit rate และลดค่าความเสียหายให้กับตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ที่มีอยู่เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เมื่อถูกโจมตีผลของ buff เนี้ยก็จะหายไปนะครับนะอันนี้คือ skill ของอาซึนะเนาะนะครับก็จะเป็น rapier ธาตุมืดนะครับเป็นเร่งความเร็วนั่นเองเนาะส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill ของลิซาเบธเนาะก็จะเป็นคอนธาตุแสงนะครับเป็น skill Awake เนาะ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff เพิ่มค่าความเสียหายของ skill ธาตุแสงให้กับปาร์ตี้และตัวเองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที buff อีก buff หนึ่งก็คือเมื่อใส่ skill ลิซาเบธแปด skill หรือมากกว่า ตัวเองและสมาชิกในปาร์ตี้จะได้รับ buff เพิ่มค่าความเสียหาย critical อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที Awake skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม rest จะเพิ่มค่า stack ที่อยู่บนหัวของเราเท่ากับ สิบ stack นะครับ อันนี้คือ skill ของลิซาเบธเนาะก็เป็น skill ที่คือสามารถ buff ให้กับเพื่อนเนาะที่เล่น skill ธาตุแสงได้อย่างดีนะครับผมเพราะว่า skill ของลิซาเบธอันนี้เนี่ยคือมันมี buff ทั้งแบบทั้งสองอย่างเลยเนาะก็คือจะมี buff cri นะครับแล้วก็ buff ทำให้ skill ธาตุแสงแรงขึ้นอีกด้วยนะถ้าเพื่อนๆของเราเนี่ยเล่น skill ธาตุแสงอยู่นะครับ skill ลิซาเบธอันเนี้ยก็จะเป็น skill ที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนของเราเนี่ยนะครับตีแรงขึ้นด้วยเนาะอ่ะ โอเคนะครับ อันนี้คือสกิลของลิซาเบธนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของสกิลยูกินั่นเองนะครับ สกิลยูกิเนี่ยก็จะเป็น slot buff นะครับ เป็นสกิลธรรมดาเนาะ สกิลทำอะไรได้บ้างครับ ก็ของขวัญสุดพิเศษเพิ่มอัตรา critical ตามเลเวลของเราเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องเติมพลังศัตรูที่ติดเลือดไหลจะโดน damage แรงขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือสกิลของยูกิเนาะ ก็จะเป็นสกิล slot buff นั่นเองนะต่อไปครับก็คือจะเป็นส่วนของสกิลสุดท้ายแล้วครับ สกิลสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นสกิลของน้องโคฮารุนะครับ เป็นสกิลมีดสั้นธาตุมืดเนาะ เป็นเรื่องความเร็วนะครับ สกิลทำอะไรได้บ้างครับ ก็ทำค่าความเสียหายได้มากถึง หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน สาม ครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff สกิลธาตุมืดจะแรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็ buff ขั้น สอง เมื่อกดปุ่มสวิตช์แล้วโจมตีโดนศัตรูจะทำให้สกิลธาตุมืดของเราแรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ อันนี้คือสกิลของน้องโคเนาะ ก็เป็นสกิลที่เหมาะสำหรับคนที่เล่นมีดสั้นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้สกิลธาตุมืดเป็นหลักด้วยนะ เพราะว่าสกิลของน้องโคอันเนี้ยคือมันเป็นการเพิ่มสกิลธาตุมืดของเราแรงขึ้นนะครับนะท่านผู้ชม อ่ะโอเค อันนี้คือสกิลของน้องโคฮารุนั่นเองเนาะ ส่วนของสกิลทั้งหมดเนาะที่มาทั้งหมดนะครับในตู้นี้นั่นเองเนาะ ส่วนใครที่สนใจนะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเปิดกันได้เนาะนะครับผม ก็ส่วนของการอัปเดต patch นะครับก็จะมีเท่านี้นั่นเองเนาะ ก็อย่าลืมครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดติดตามครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะของเกม SAOIF ไปได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า